สวัสดีครับกลับมาพบผมอีกแล้วนะครับกับเกม Battlefield 6 นะครับกับรายการสถานีวิจัยปืนนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับจาก feedback นะผมขอพูดก่อนนะครับ feedback จากวิดีโอ EP ก่อนๆนะครับก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูรับชมนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกคนด้วยนะฮะแล้วก็ผมจะขอพูดอีกอย่างหนึ่งคือ ผมขออธิบายก่อนนะครับ รายการเนี้ยเห็นหลายคนแบบว่าก็มีหลายคนเข้ามาให้ความคิดเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนว่ารายการนี้คือจะเป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะฮะ ส่วนใครจะปรับใช้อะไรนี่ผมไม่ว่ากันนะ แล้วแต่สไตล์กันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความรู้สึกกับปืนต่างๆ ที่เอามาให้ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนชอบ M4 ส่วนตัวผมไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็มีคนเข้ามาแบบมันไม่ดีอย่างนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เอาจริงปืนแต่ละปืนมันดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ในมือใครนะครับผม พอถ้าอยู่กับมือท่านท่านอาจจะชอบก็ได้นะครับแต่อยู่ในมือผมผมไม่ชอบนะ <laughs> ตามนั้นนะครับผม วันนี้นะครับปืนที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปืนยอดฮิต แล้วก็เป็นปืนที่หลาย ๆ คนก็ชอบนะครับ แล้วก็เหล่าเกมเมอร์ทุกคนที่เคยผ่านเกม FPS มาก็ต้องน่าจะเคยเห็นกันมากมายตั้งแต่สมัย Point Blank อะไรอย่างนี้นะครับ SF SF ไม่มีนะ ตั้งแต่ Point Blank แล้วก็เกมอื่นๆนะครับ มันคือปืนสุดเท่นี่นะครับ ก็คือ KV9 นะครับ หรือว่า Kriss Vector สุดจะยอดจะฮิตของเรานะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็การที่จะได้ปืนกระบอกนี้มาก็คือเราจะต้องเล่นให้ถึงเลเวล 45 นะครับ ปืนนี้ก็ไม่ได้ปลดยากไม่ต้องทำ challenge นะ แต่ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาการเก็บเวลตัวละครนะครับผมให้มันถึงเลเวล 45 นะ มาเรามาดู stat กันครับผม ปืนกระบอกนี้นะครับ stat damage อยู่ที่ 25 นะครับ rate of fire อยู่ที่ 1080 นะ โอ้โหโคตรเยอะ น่าจะเยอะสุดในเกมแล้วมั้ง max จริงๆ max standard อยู่ที่ 17 นัดนะครับผม แล้วก็อันนี้ที่ผมแต่งแล้วนะ hip fire อยู่ที่ 62 นะครับ precision 26 control 67 นะครับ mobility 68 นะครับ โหมดการยิงมี 3 โหมดนะครับ มี auto มี burst mode มี single นะครับ ความเร็วการ reload กระสุนนะครับ 2.384 วินาทีนะครับ ความเร็วปากกระบอกปืนอยู่ที่ 348 เมตรต่อวินาทีนะครับ ความเร็วในการเข้า scope หรือ aim down sight time in นะครับ อยู่ที่ 133 millisec นะครับ damage headshot multiply นะครับ อยู่ที่1คูณ 1.34 นะครับ เท่ากันทุกปืนนะ เรามาดูของแต่งกันเลยครับผม ของแต่งที่ผมแต่งนะฮะก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมลืมบอกไปว่าปืนนี้นะครับ มันเป็นปืน signature ของ class Engineer นะครับ มันจะได้ buff ของ class Engineer คือถ้าเราใช้ปืนเนี่ยมันจะทำให้เป้า hip fire แม่นขึ้นนะครับ จะยิง hip fire แม่นขึ้นแต่ส่วนตัวนะผมว่าไม่มีนัยยะสำคัญว่ะ มันน้อยลงก็จริงอยู่แต่ว่ามันไม่ได้น้อยลงจนเห็นผลขนาดนั้นนะ เพราะว่าไปใส่กับคลาสอื่นก็พอๆกันนะ แต่ที่บอกไว้ก็คือมันเป็นปืนของ class Engineer นะครับผม โอเคครับปากกระบอกครับเหมือนเดิม Muzzle Brake Double Pot นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ ก็เพื่อลด recoil นะ ปืนนี้จริง ๆ ปืนนี้ recoil ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าข้อเสียคือแบบการเกาะกลุ่มกระสุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแบบว่าแต่ว่ามันเอาไว้ยิงแบบระยะใกล้นะแบบปืนนี้แม่งถ้าดวล1-1นี่โอกาสชนะสูงมากนะครับ หรือจะใครจะใส่เป็น converter เพิ่มอัตราการเกาะกลุ่มกระสุนก็ดีนะครับผม เดี๋ยวรอบนี้ผมใส่เป็นนี้แล้วกัน ผมใส่เป็น converter แล้วกันนะครับ เพิ่มอัตราการเกาะกลุ่มกระสุนนะ เพราะว่า recoil ผมว่ามัน recoil มันค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ ส่วนลำกล้องนะใส่เป็น basic นะเพื่อประหยัด point นะครับ เพราะว่าปืนนี้มันของแต่งมันค่อนข้างจะกิน point เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เลเซอร์ใส่เป็น green laser นะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาประหยัด point นะ แต่มันก็จะยิง hip fire ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม hip fire สัก 62นี่กำลังพอดีใส่ green พอแล้วไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะ อันอื่นมันก็เยอะเกินไปนะ แต่ถ้าไม่ใส่เลยก็น้อยไป 46 ไฟฉายไม่ใส่นะครับ เปลือง point Grip มือนะครับผมก็อันเนี้ยบอกเลยว่าปืนนี้มันค่อนข้างจะแบบว่ากิน point มากครับ มันกิน point เพราะอะไรเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงgrip มือที่ผมเลือกใช้คือ Lipped Stoppy Stoppy นะครับ คือมันจะทำให้ลด recoil และ enable slightly faster transition to aim down sight นะครับ ก็คือจะทำให้เราเวลายกปืนขึ้นเล็งอะไรเงี้ยมันจะเร็วขึ้นนะครับ ก็คือtransition นะ transition to aim นะ แล้วก็ magazine นะครับเออปืนนี้ผมบอกก่อนเลยอีกข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือลูกมันไม่ค่อยดก mag standard ลูกอยู่ 17 นัดนะครับ คือถ้ายิงพลาดนี่คือลาก่อยกับพอไอ้ลูกมันไม่ดกแล้วอ่ะกลายเป็นว่าการอัตราการเปลี่ยนกระสุนมันดันช้านะครับ2นาทีกว่านี่ไอ้2วิกว่านี่คือ ถือว่าช้าสำหรับปืน SMG เลยนะแม่งมันเท่ากันกับ Assault Rifle เลยนะเนี่ยแล้ว magazine ที่สามารถปลดได้นะครับมีตั้งแต่ Mag 17 Mag 17 Fast Mag 23 Mag 27 นะครับแต่ว่า Mag 27 นี่คือมันใช้เลเวลถึง 40 เลยนะครับเราต้องเล่นปืนนี้ถึงเลเวล 40 นะ ผมว่าส่วนตัวแม็กที่พอดีพอใช้ก็เป็นแม็ก23 นะผมว่ามันไม่ได้มากไม่ได้น้อยไป แล้วก็กิน point แค่ 25 นะครับผมถ้าใส่ 17 ก็น้อยไปนะผมว่ามันโอกาสแก้ตัวมันน้อยไป กระสุนใช้แบบธรรมดาครับ standard optic sight ไม่เกี่ยวaccessory ไม่เกี่ยวนะครับไม่ต้องใช้ ส่วน scope นี่แล้วแต่ถนัดนะ แต่ส่วนตัวผมใช้คูณ1นะ เพราะว่ามันเป็นปืนที่แบบเอาไว้ยิงยิงระยะประชิดนะครับแบบระยะประชิดแบบมา 3-4 ตัวนี่โอ้โหบอกเลยลูดขี้แตกกันหมดอะเออ scope ยาวก็ไม่รู้จะใส่ทำไมนะฮะ คิดเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสายไถนะปืนแบบวิ่งบวกอะเออเดี๋ยวผมพาไปยิงในสนามซ้อมก่อนนะครับผมจะบอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีบ้างนะ บอกไว้ก่อนมันคือความรู้สึกส่วนตัวนะ ต่อไปนี้ผมจะตอนพายิงเนี่ย ผมจะไม่ได้บอกว่าปืนเนี่ยมันกากหรือมันเทพยังไงนะ แต่ว่ามันจะคือความรู้สึกส่วนตัวนะแบบว่าสมมติบางปืนมันลั่นช้าแต่ยิง damage เยอะเนี่ยผมถือว่ามันสมดุลนะ มันแบบว่าการลั่นช้าลั่นเร็วของสำหรับผมเนี่ยมันคือนี่เว้ยมันไม่ได้เรียกว่าลั่นเว้ย ผมอาจจะพูดผิดไปมันเขาจะเรียกว่าTTK หรือ time to kill นะครับระยะเวลาที่สามารถจบศัตรูได้เนี่ยมันเร็วแค่ไหนนะครับผม ผมจะเรียกอย่างนั้นต่อไปผมจะเรียกงั้นนะฮะมาผมจะพาเข้าสนามซ้อมแล้วปืนนี้นะครับเขาเรียกว่าเทพเจ้าสายไถนะแต่ว่าถามว่ามันไถขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะด้วยความที่มันลูกกระสุนมันน้อยนะมันก็ไถอะไรไม่ได้มากแต่ถ้าเจอระยะประชิด 1-1 นี่คือโอกาสชนะสูงมากนะครับถ้าแบบเราไม่ได้เล็งเป้าแบบเป้าไม่ตรงจริงๆอะนะแบบหรือยิงไม่โดนจริงๆเนี่ยก็คือว่าถ้าแบบถ้าศูนย์เล็งลงตัวเมื่อไหร่กดปรืดขี้แตกครับบอกเลยโอกาสชนะสูงมากถ้าเทียบกับปืนอื่นนะเพราะดูที่ rate of fire หรือว่าอัตราการลั่นกระสุนที่แบบ 1080 ที่ถือว่าเยอะที่สุดในเกมตอนนี้แล้วมั้งครับเนี่ยน่าจะเยอะสุดแล้วแหละนะเรามาพามายิงกันดูนะครับ ระยะใกล้ครับแบบพรืดไถขี้แตกระยะกลางนะครับ ระยะกลางก็กระสุนเริ่มแตกกลุ่มแล้วนะครับผมระยะกลางครับ ดูนะระยะกลาง กระสุนเริ่มแตกแล้วแต่ถ้า tap fire ครับ tap fire ก็ยังพอได้แต่ว่าผมว่ามันไม่คุ้มนะด้วยกระสุนที่แบบว่ากระสุนแค่20 นัด20 23 นัดเนี่ยโอกาสแก้ตัวน้อยนะครับถ้าเราเล่นจริงๆคือแบบว่าเราไถอย่างนี้ดีกว่า ไถแบบ ระยะแบบประชิด10 เมตร15 เมตรเงี้ยโอเคพอรับได้นะครับเนี่ย แล้วข้อเสียของจะเรียกว่าข้อเสียไหมส่วนตัวผมนะผมส่วนตัวผมว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือแม่งมันเป็นปืนที่ลูกน้อยเว้ยลูกไม่ดกแต่แม่งเสือกเปลี่ยนแม็กช้าไอ้เหี้ย คือถ้าเราจบศัตรูไม่ได้แล้วแบบไอ้เหี้ยมันงึ้งงักงักเปลี่ยนกระสุนนี่โอ้โหโดนสวนหัวดับหมดอะนะแต่ถ้าเราแบบคุมเมาส์ดีๆแบบวางตำแหน่งเป้าให้เข้าตัวปึ๊บเนี้ย จบศัตรูเร็วมากครับปืนเนี้ยแบบน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยมั้งตัวปืนนี้น่าจะเป็นปืนอันดับหนึ่งของการจบศัตรูหรือว่า time to kill น่าจะเร็วที่สุดแล้วเพราะด้วย damage ที่ 25 นะครับ damage 25 นี่คือ damage แบบดีมากนะครับคือเกมเนี้ยผมดูแล้วถ้าไม่นับ sniper นะมันจะมี damage ที่ 16 นี่ผมเห็นต่ำที่สุดแล้ว 16 คือ MP7 ใช่ไหมแล้ว20 25 25 แล้ว 33 นะครับ คือ damage 25 นี่คือแบบกลางค่อนสูงเลยนะครับ ถ้า 20 คือกลางค่อนต่ำนะ 16 คือต่ำนะครับผม นอกจากจะมีปืนใหม่หรืออัปเดตอะไรมาเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่า damage ที่เราเห็นเนี่ยมันประมาณนี้ แล้วเรามาลองยิงอัตราการ drop off นะครับ คือ <coughs> เราจะมาดูว่าระยะแต่ละระยะเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนมันมีระบบนี้นะ burst mode นะครับ กดยิงทีละ 3 นัดนะครับ เอาไว้แบบเคาะ แต่ว่าผม เราซับหมดหมอกหมดปลอกเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูระยะว่าแต่ละระยะเนี่ย damage มันจะลดทอนลงหรือยังไงไหมยิงตัวนะครับระยะ 10 เมตร 20 นะครับ ระยะ 20 เมตรนะครับ เหลือ 17 อันนั้นระยะอะไรวะเดี๋ยวผมดู <laughs> มองไม่เห็นทางวะระยะ 30 นะครับ 17 และระยะถัดๆไปนะครับ 14 ระยะไกลสุดนะครับ 14 นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมระยะถ้าเรายิงระยะประชิดนี่โอ้โห 20 เลยนะพรืดเดียวหมดนะ4นัดตายเลยนะ4-5 นัดตายเลย แล้วถ้ายิ่งยิงหัวนี่โอ้โหไม่ต้องสืบแบบแรงจัด ด้วยความที่ recoil มันต่ำอยู่นะครับปืนนี้แต่ว่า พอ rate of fire มันสูงมันทำให้การเกาะกลุ่มกระสุนมันกระจายนะครับ ก็ต้องปกตินะ ถ้าแม่งยิงเร็วแล้วเสือกแม่นอีก โอ้โห มึงจะโกงแบบโกงตายห่าเลย ถ้ายิงเร็วแล้วแบบกระสุนตรงเป็น point blank เนี่ยมึงไม่ต้อง วิ่งมาหัวขาดหัวขาดเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะ นี่นะประมาณนี้ cap fire ระยะกลางพอได้นะแต่ว่ามันกระสุนมันน้อยนะครับ ว่าเราเล่นแบบเป็นสายแบบว่าระยะประชิดที่จะดีจะคุ้มค่าที่สุดกับกระสุนแต่ละเม็ดที่เรามีนะฮะ กระสุน23นัดนี่ ที่ผมไม่เลือกกระสุน27นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม กระสุน27หนึ่งคือแม่งมันต้องใช้เลเวลถึง40นะคือต้องเลเวลปืน40เนี่ยคือถึงจะปลดนะคือเลเวลสุดท้ายนะ แล้วแม่งกิน point 45ครับใส่ไปไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้วตอนนี้เพราะว่าปืนเนี่ย มัน ของที่จะใส่เนี่ยมัน กินสเปคมากๆเขาเรียกมันกินสเปค หรือใครจะใส่ stubby อันนี้ก็ได้มาแต่ผมว่ามันพอๆกันหรือเปล่าวะแต่ mobility ต่ำลงนะครับอันนี้น่าจะดีกว่าแต่เนี้ยมันจะลดแรงดีดกว่าแต่ว่า ปืนเรามันไม่ได้ดีดขนาดนั้นนะเราลองผมลองใส่นี่ดูสิ ถ้าลองใส่เป็นไงมันจะดีกว่าไอตัวนั้นหรือเปล่า มันจะส่ายกว่านะมันจะส่ายกว่านะอันเนี้ยนะผมลองใส่กลับมาใส่อันเดิมนะครับ เนี่ย โอ้อันนี้คุมง่ายกว่าครับ มาเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก่อนเราจะมาดูการยิงแบบว่าไม่คุมเมาส์นะว่ามันจะ recoil มันจะเป็นไปทางไหนนะครับ โอ้ recoil ดีครับ recoil ดี recoil เฉียงออกซ้ายนิดหน่อยนะครับ ตรงขึ้นมานิดนึงแล้วก็เฉียงออกซ้ายนะครับผม เดี๋ยวนะ แล้วแต่จังหวะนะ ผมยืนนิ่งๆก่อนปล่อยเมาส์ปล่อยเมาส์แล้วนะกดคลิกซ้ายอย่างเดียว โอ้เฉียงออกซ้ายเลยนี่หว่าเฉียงออกซ้ายแต่ว่าเรามันปืนมันเป็นปืนเบานะมันคุมง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดรัวเงี้ยเห็นไหมระยะไกลกดรัวก็แบบ ดูแสงกระสุนนะแบบ โอ้โหหวานถั่วสุดๆ <laughs> หวานถั่วด้วยความเร็ว 1,080 นัดต่อนาที นี่แต่ว่าถ้าแบบจังหวะประชิดนี่คือแบบกินขาดเลยนะ ปืนแบบลั่นเร็วนะ hip fire ก็ได้นะแต่ hip fire ปืนนี้แปลกนะ hip fire ไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะ hip fire ไม่ค่อยดีนะครับปืนเนี้ยแต่ว่าถ้าระยะประชิดแบบระยะแบบจ่อหน้าเนี้ย พรืดตายไม่ต้องสืบ พรืดเนี้ย วิ่งวิ่งอยู่วิ่งวิ่งอยู่สไลด์ยิงปราบ สำหรับการแต่งก็ประมาณนี้นะฮะ ผมดูก่อนใส่อะไรเดี๋ยวแล้วผมลองเป็นใส่ double pod นี่มันเป็นไง double pod นิ่งมากครับใส่ double pod นิ่งนิ่งมาก นิ่งกว่าเดิมเยอะเลยนิ่งกว่าใส่ converter พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าก็แลกกับการที่แบบว่า กระสุนมันกระจายตัวมากขึ้นนะลด precision ลงไป2นะครับแต่มันเพิ่ม control หรือจะใส่เป็น max 17 fast นะกินมา10คุ้มไหมเนี่ยแล้วมาใส่เนี่ยอุ้ยใส่นี่ดีนะเนี่ยถ้าใส่อันนี้จะดีมากแต่ว่าเนี่ยอันนี้ก็คือไอ้ stubby low profile นี่เป็นน่าจะเป็นอันที่ดีสุดแล้วแต่แลกด้วยกับกระสุน18นัดในรัง17นัดกับอีก1นัดในรังเพลิงนะก็คือแบบห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ถ้าแบบด้วยความแม่งเปลี่ยนแม็กช้านะ2วิกว่าดูดินะ2วิ1นี่ขนาดใส่แม็ก fast แล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นปืนอื่นใส่แม็ก fast นี่อยู่ประมาณ 1.8 นะ 1.8 อะไรอย่างงี้อู้ใส่แม็ก fast แล้วยังขนาดนี้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็ยังแล้วก็ใส่อันอื่นไม่ได้แล้วด้วยทีเนี้ยก็จะตันประมาณนี้นะครับนี่ก็จะได้การอัตราการก่อกลุ่มกระสุนขึ้นมาเป็น 30 นะครับ control 70อู้ดีนะเนี่ยแต่ว่าก็อย่างว่านะครับคือมันต้องเลือกอะตอนนี้คือปืนเนี้ยสำหรับส่วนตัวผมนะ มันจะเลือกเว้ย เราจะต้องเลือกว่ามึงจะเอากระสุนเยอะ หรือมึงจะเอาความ effective อะคือความเฉียบคมเด็ดขาดเลยแบบเนี้ย เออ คือถ้าเราเลือกที่แบบว่าแม็ก27โอ้โหมันกินไป 45มันใส่อะไรก็ไม่ได้นะ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ใส่อย่างอื่นคือไอ้ตัวนี้ก็ใส่ไม่ได้ น่าจะใส่ได้เต็มที่คือปากกระบอกอะไรพวกเนี้ยกระสุนน่าจะใส่ได้ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาอ่ะผมรู้แล้ว ผมทำงี้ ผมจะอัดช่วงนี้นะช่วงวิจัยปืนเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะไปตัดแล้วก็ไปอัดวิดีโอส่วนของการลงสนามจริงของปืนนี้มาอีกทีนึงนะแต่ว่าในวิดีโอนั้นผมจะไม่พูดอะไรนะ มันจะเป็นวิดีโอเงียบนะ จะได้ยินเสียงแต่เสียงเขาเรียกว่าเสียงสภาพแวดล้อมในสนามเท่านั้นนะครับ โอเคครับไปขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ช่องนี้ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะรอบพอถ้ารีวิวปืนหมดปุ๊บผมอาจจะไปทำคอนเทนต์อื่น อาจจะเป็นแบบว่าพาลงสนามหรือคลิปฮาๆกระโปกฮาเฮียอะไรก็ไม่ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ ส่วนเนี่ยนั่นแหละวันนี้ก็เนี่ยมันมี request มาหลายปืนเลยนะผมปลดเอาไว้หลายอันแล้วแต่ว่าแม่งยังไม่ทำเวลปืนของแต่งปืนไม่มีนะหลายอันที่เนี่ยนี่ก็มีคนขอมานะไอ้ปืนนี้นะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาคผนวกของการลงสนามจริงให้ดูนะครับกับปืนนี้ไปครับทุกคนขอบคุณครับ
And secure the AO. Enemy positions are ready to engage. Let's move. You have Bravo under attack. All call signs, enemy sector has been captured.
Up and the fight is on. Let's get it done.